เมื่อประมาณ 15-20 ปีก่อน คนไทยเรายังนิยมเลี้ยงแมวแบบปล่อยกันอยู่ คือเลี้ยงแบบให้อาหารนอกบ้าน หลังบ้าน ให้แมวออกไปใช้ชีวิตเดินเล่นระหว่างวัน จากนั้นเย็นๆค่ำๆแมวถึงจะค่อยกลับมานอนที่บ้าน โดยมีความคิดที่ว่าแมวเป็นสัตว์ที่รักอิสระ ก็เลยตอบสนองความต้องการของเจ้าเหมียวเนี่ย โดยการปล่อยให้ออกไปเที่ยว มากกว่าการขังให้อยู่แต่ในบ้านนั่นเอง จริงๆ แล้วถ้าว่ากันตามสัญชาตญาณแมวก็ต้องการแบบนั้นนั่นแหละ แต่ว่าพฤติกรรมการเลี้ยงแมวของคนไทยเราเนี่ยเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อ10 กว่าปีนี้เอง เมื่อมีการเพาะเลี้ยงแมวพันธุ์หลากหลาย และเป็นแมวที่มีราคา การเลี้ยงแมวระบบปิดก็กลายเป็นที่ยอมรับมากขึ้น แต่ก็ยังมีหลายบ้านที่เลี้ยงแมวแบบระบบเปิดอยู่ ซึ่งการเลี้ยงแมววิธีนี้เนี่ยแม้แมวจะมีความสุขที่ได้ออกไปไหนต่อไหน แต่ก็มีความเสี่ยงต่างๆ มากมาย งานวิจัยเผยว่าแมวที่เลี้ยงนอกบ้านเนี่ยอายุขัยเฉลี่ยเพียง 2-5 ปีเท่านั้น ผิดกับแมวที่เลี้ยงระบบปิดที่อายุขัยอยู่ราวๆ 10-15 ปี เพราะปัญหาหลักๆของการเลี้ยงแมวแบบปล่อยก็คือ 1. อุบัติเหตุรถชน แม้แมวจะเป็นสัตว์ที่ระมัดระวังตัว แต่โอกาสการเสียชีวิตเพราะถูกรถชนของแมวเนี่ยมีแต่จะมากขึ้น ไม่ว่าสาเหตุจะมาจากแมววิ่งเตลิดไปกลางถนน หาทางไปไม่ได้ หรือบางทีแมวอาจไปนอนอยู่ใต้ท้องรถ และถูกรถทับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าแค่สำหรับแมว และเจ้าของแมวเท่านั้น แต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้ตั้งใจจะทับน้องเนี่ย ก็จะมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ และเป็นตราบาปไปตลอดชีวิตเลยล่ะ 2. โดนหมาจรทำร้าย ด้วยความที่หมาจรในไทยเราเนี่ยมีเยอะมาก มีทุกซอย มีเกือบทุกหมู่บ้าน แถมหมาจรเนี่ยยังอยู่กันเป็นฝูงอีกด้วย และถ้าเกิดมีแมวบ้านที่เลี้ยงระบบปิดหลุดออกไปแล้วก็นะ คงไม่มีไหวพริบพอที่จะหนีเอาตัวรอดได้แน่นอน แม้แต่แมวเลี้ยงระบบเปิดที่ช่ำชอง ก็อาจพลาดถูกหมากัดบาดเจ็บ หรือเสียชีวิตได้เช่นกัน 3. โดนแมวจรกัดทำร้าย แมวด้วยกันเองนี่แหละตัวอันตราย เพราะในไทยเรามีแมวจรเป็นล้านๆตัว ที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนหรือทำหมัน และยิ่งแมวเป็นสัตว์ที่หวงถิ่นมาก หากแมวที่เราเลี้ยงเผลอข้ามถิ่นไป ก็อาจโดนแมวจรกัดจนได้รับบาดเจ็บกลับมาได้เหมือนกัน 4. อันตรายจากสัตว์พิษ รอบบ้านเราที่มักเป็นป่ารกทึบและมีบ่อน้ำก็มักเจอนักล่าสี่ขา หรือตัวเงินตัวทองที่แหวกว่ายน้ำหรือเดินต้วมเตี้ยมให้ได้เห็นกันบ่อยครั้ง นอกจากนี้บางทีก็อาจถูกงูที่กำลังหาอาหารจู่โจมเอาได้จนกลายเป็นอาหารของนักล่าไปนั่นเอง 5. ถูกคนทำร้ายหรือขโมย แมวของเราอาจโดนจับ โดนขโมย หรืออาจไปสร้างความรำคาญให้เพื่อนบ้าน จนทำให้ถูกทำร้ายด้วยวิธีการต่างๆ โดยเฉพาะบางครั้งเนี่ยมีคนจงใจวางยาเบื่อในอาหารให้สัตว์จรแถวนั้น แล้วแมวของเราก็อาจจะไปกินเข้าและเสียชีวิตได้ 6. ติดเชื้อไวรัสหรือติดเห็บหมัด สาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของแมว คือโรคลูคีเมีย หรือมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่แพร่เชื้อถึงกันได้จากการถูกกัดหรือข่วน และยังมีเรื่องของเห็บหมัดที่เป็นพาหะของโรคแทรกซ้อนหลายๆโรคอีกด้วย 7. ถึงแม้เจ้าเหมียวเนี่ยจะมีหนวดเป็นเรดาร์ที่แม่นยำ จดจำบ้านตัวเองได้เป็นอย่างดี แต่แมวที่เพิ่งเปลี่ยนมาเลี้ยงระบบปล่อยนอกบ้านใหม่ๆ มีแนวโน้มที่จะหลงทางสูง แถมยังเป็นไปได้ที่จะถูกหมาหรือแมวจรเจ้าถิ่นไล่เอาได้ และเมื่อถูกไล่เจ้าเหมียวก็จะตกใจจนวิ่งเตลิดหนีไปไกล โดยแมวบางตัวเนี่ยก็ไม่กล้าย้อนกลับมาที่เดิมอีกเลย